เดี๋ยวโอเค สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกมนี้ ง่ายนิดเดียวไอ้เหี้ยแค่นี้ก็จบเรื่องปะ easy <laughs> โอเคเรามาอยู่ในเกมเออ level devil กันนะครับเออเกมมันขึ้นชื่อว่าเกมยากมากๆผมเคยเห็น เอาดีๆเถอะไอ้เหี้ยกูมา เอาจริงละ ใครบอกว่าผมเล่นเกมกากดูเลย เออก็น่าจะจริงแหละ เอ้ยเหี้ยกูไม่ได้เล่นเกมกาก ผมมันก็ไม่ได้เล่นเกมกากขนาดนั้นกูเนี่ยโปรเกมเมอร์เหี้ยแค่นี้ง่ายนิดเดียวไม่เห็นจะยากเลยเออผมแค่ทำตรงเออ เออผมแค่แบบอยากลองไงว่าแบบตายแล้วมันจะเป็นเหี้ยอะไร easy โคตร easy โคตรง่าย เห็นไหมไม่เคยตายสักครั้งเลยในเกมไม่เคยตาย easy ว่ะอู้ไม่เคยตาย ผมไม่เคยตายสักครั้งเลยในเกมนี้ อืม easy มาเลเวลต่อไปดู เกมนี้คีต่อมา easy วะ น้ำน้ำ ไอ้เหี้ยเกมมันเกรียนกูกูโดนเกรียนไอ้เออนั่นแหละ ง่ายๆนิดเดียวไม่เห็นจะตายเลยสักครั้งเออ ใครบอกว่าผมเล่นเกมกากดู ไว้อุ้ย ใครบอกว่าผมเล่นเกมกากนะใครบอกอ้าว แค่เนี้ยก็สิ้นเรื่องไม่เห็นจะยากเลย easy วะมาด่านต่อไป นี่สัญชาตญาณเออ สัญชาตญาณเกมเมอร์มันบอก easy easy อะไรเนี่ยบันไดน่าสงสัยหลุมแน่นอนเฮ้ยไอ้ ง่ายว่ะง่ายว่ะด่านนี้ โคตรง่าย แล้วด่านนี้มันเหี้ยอะไรวะเนี่ยไหนดูดิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูรอดแล้วกูรอดแล้ว easy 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 เข้าใจไหม easy easy ป่ะ เอาไอ้เหี้ยโตอีกแล้วโตอีกแล้วเอ้ย เอ้ยเหี้ยไม่ได้แดกกูหรอกไอ้ควายไม่ได้แดกกูหรอก easy สัตว์ easy ผมจะ ท่องไว้เลยว่า กูไม่มีวันตายเลย ไม่มีวันตายใครบอกว่าผมเคยตายในเกมเนี้ย ไม่มีเหี้ยไม่มี สัตว์ผมไม่เคยตายผมไม่เคยตายในเกมนี้เลย ใครบอกว่าผมเคยตายกันว่าเกมง่ายแค่นิดเดียวเหมือนจะยากอะไรเลย easy วะแค่นี้ก็สิ้นเรื่อง อะไรอย่างนี้อะไรอะไรเอา อ่า เดี๋ยวละ ขึ้นขึ้น ขึ้นเออนั่นแหละลิฟต์ลิฟต์ น่า easy ไม่ไม่เคยตายไม่เคยตายผมฉลาดไม่เคยตายอยู่แล้วเกมเนี้ยผมเหลือบรู้ trick มาทุกอย่างแล้วอ่ะผม โอเค เอาใหม่เอาใหม่ เกมนี้มันง่ายนิดเดียวเกมนี้มันง่ายนิดเดียวใครบอกว่ามันยากเห็นไหมเออเด็กอนุบาลก็ยังเล่นได้เลยก็แค่กระโดดมันจะไปยากอะไรวะ เออไอ้เฮียมันจะไปยากอะไรวะ เออแค่เนี้ยโอ้กระสิ้นเรื่องแล้วหนีเก็บเหรียญไปกูไม่ได้แดกกูหรอกไอ้ควาย โอเคไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดกหรอกแต่อ้าเหี้ยสะพานเหรียญนะอ้าว โอเค เอาใหม่ละ คุณจะเอาดีๆแล้วคุณจะเอาใช่ไหมคุณจะเอาว้า เอาดีแล้วเอาดีแล้ว easy เกมนี้มัน easy ง่ายนิดเดียว easy easy กับการกินผัดซีอิ๊ว โอเค มาละ ตึ้งอ๋อมันจะให้ทิ้งแบบนี้ได้เก็บเหรียญแล้วมันจะไม่ตกอ๋อ ทิกใหม่ทิกใหม่ กูไม่เคยตายครั้งเดียวในเกมนี้ นี่แหละอี โอเคมันห้ามเก็บเหรียญ มันห้ามเก็บเหรียญเออผมรู้ทันมาแต่แรกแล้วแต่ผมก็อยากให้แบบท่านผู้ชมรู้ไงว่าเก็บเหรียญแล้วมันเป็นอะไรเก็บเหรียญแล้วมันเป็นอะไรโอ้ยไม่ได้แดกเลยควาย easy อ่า อันนี้หมดเฮียอะไรเนี่ยเออ เอาเฮียการควบคุมแบบ Pacific Rim โอ้ยเฮียยากชิบหายโอเคต่อมาเราก็จะมาที่ ด่านต่อไปกันเลย เดี๋ยวขออยู่ที่ เออมีเลเวลต่างๆด้วยไม่ต้องเสียเวลาเรา กันเถอะอะไรนั่น อ้าว อ๋อปุ่มมันสลับด้านเดินไปทางขวาแล้วก็เดินไปทางซ้าย มันเคยชินแล้วไงมันเคยชินแล้วไง เออเฮียเฮียเฮียนี่ก็จบ เออ เขาเรียกว่า muscle memory เว้ยเขาเรียกว่าความจำ ความจำไอ้ ไอ้เฮีย ไอ้ เฮียน้ำน้ำกระโดด โอเคมันจะสลับปุ่มเดินเลยใช่ไหม easy easy สัตว์กูไม่เคยตายอ่ะ ไม่ได้แดกเลยว้า ไอ้เหี้ยกระโดดอย่างสูงเลยกูต้องการมึงในบางตอนนะแต่กูไม่ต้องการมึงในบางตอนแบบตอนเนี้ยไอ้เหี้ยใช้สมองนะ ใช้สมองจริง ไอ้สมองไปโขกกับน้ำไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่ง เล่นมาอย่างนั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย easy ไม่ได้แดกเลยควาย ไอ้เหี้ยดินแตะไม่ เวลานี้เออ อ๋อ มันเล่นแบบนี้นี่เองเหมือนอ่ะสลับปุ่มอ่ะ easy easy trick มันจะยากเลยมันด่านจะยากเลยที่มาดิเหี้ย ไอ้เหี้ยให้กูอับเกือบอมไม้ไปแล้วเมื่อกี้เอา อมเล่น ไอ้เหี้ย เอา อ่ามันจะระเบิดมันจะบึ้ม อันนี้อะไรเนี่ยโอ้ elevator ลิฟต์ทั่วไปธรรมดาแค่นั่งโอเคไม่ได้แค่นั่งไปละ แต่แค่นี้มันก็ง่ายปะ โอ้ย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 กูพยายามทำเสียงให้เหมือนอะไรเนี่ยโอ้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 ย อ้า easy เหี้ยไม่มีอะไรจะง่ายไปกว่านี้ละ เดี๋ยวนี้ด่านอะไรเนี่ยเอออย่างนี้นี่เองแค่นี้ง่ายๆเหี้ย Easy ว่ะแค่นี้ก็สิ้นเรื่อง easy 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 ทำไว้ในใจว่า easy โอเค easy โอ้ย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 อย่าพอเหอะ มาละ ต้องการ โล ไอ้เหี้ยชอบเป่าไม้ไม่เหมือนสตรีมเมอร์เออบ้าน เออบ้านบ้านเมืองทั่วไป ไอ้เหี้ยทำไมต้องชอบเป่าไม้ด้วย กูนี่งงกับตัวเองจริงๆเนี่ยหาย คราวนี้กูผ่านเชื่อดิคราวนี้กูต้องผ่าน ไม่ผ่าน ไม่ผ่านกูเป็นเกย์ ถอนคำพูดเมื่อกี้ถอนคำพูดเมื่อกี้ ตานี่แหละตานี่แหละ อืม ไม่ผ่านกูจะเอาไข่กูออกเห็นไหม easy คุณผู้ชมแม่งก็คงบอกว่าไอ้เหี้ยแม่งจะกระโดดไปถึงแล้วคงบอกไอ้ควายโอเคเอาเป็นว่ากับเข้าเรื่องต่อ แม่งยังพูดไม่ถึงขาดจะพูดไม่ถึงขาดคำเลย easy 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 ว่ะ easy ไปด่านต่อไปกันเลย อ๋อนั่นกระโดด อันนี้ด่านอะไรวะเนี่ย โอ้มีที่โดดสปริงด้วยอ่ะ easy อ่ะ โอ้ย งะ ด่านอะไรวะเนี่ยทำไมมันดูง่ายอย่างวะ เอ้ยไหนละความท้าทายที่กูต้องการ เออไม่เห็นมีง่ายชิบหายเหี้ย โคตรง่ายอ่ะโอ้ยดึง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 เออเหี้ยโคตรง่ายโคตร ว้าวมันอะไรกันวะเนี่ยนี่มันคือ ประตูมิติอย่างนั้นเหรอ ประตูมิติหัวขั้วโอเค easy ไม่ได้ง่ายเลยรู้ trick ไปแล้วเออผมแค่แบบแสดงให้ดูไงว่าถ้าตายด่านนี้มันเป็นยังไงยังไงเออ ใครบอกว่าผมเล่นเกมกาก easy ว่ะแค่นี้ก็จบด่านประตูมิติละ ไปกันต่อ กิมมิคของเลเวลนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ ปุ่มไอ้เหี้ยสูงไปเป็นว่าสุดท้ายเลยกูไม่น่าไปแตะปุ่มนั่นเลย โอเคเอาเป็นว่าเราจะไปกันต่อ แล้วก็ มิสเตอร์บีกิมิโซมา แสดงว่าเราต้องเล่นอย่างฉลาด แล้วเราก็ต้องรี โอเค เห็นไหมไม่มีเงียบว่ะก็แค่อยู่ตัว easy easy เฮีย easy โอเคเข้าด่านปีศาจตาอักเสบแล้ว โอเคแม่งตาอักเสบจริงด้วย ด่านมันดูเข้มโอ้ย มุกคลาสสิกว่ะ มุกคลาสสิกกูเล่นมาเป็นสิบเป็นสิบนาสิบนาที มุกง่ายๆแค่นี้ไม่ได้แดกกูหรอก ไหนว่าเป็นด่านที่ยาก ด่านสุดท้ายมันไม่ยากเลยดีเชี่ย easy งูเชี่ยด่านด่านหนาวมา อ้าวเอ้าประตูมิติเหยียบได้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 อ๋อโผล่มาแล้วแล้วไงต่อเอ้ยเอ้ยอย่าทำแบบ โอเค easy เลยครับ
Everybody was kung fu fighting.
ง่ายอย่างกับปอกกล้วย โอเคกลับมาละ โอ้เหลืออีกตั้งหลายด่านเลย speedrun ไม่เลยแล้วกันไม่ได้ speedrun หรอกไม่ใช่เกิน
เห็นควยอายบ่น้อง
ไอ้เหี้ยเอ้ยยากชิบหายโอเคเหลือสี่ด่านสามด่านสุดท้ายละ มาเล่นให้มันจบๆกันเลยดีกว่า เฮ้ย กูบินได้กูคือ Flappy Bird อีเหี้ย เป็นเหี้ยอะไร เกือบอ้วกจริงๆนะมึง เออ
โอเค ตอนนี้กูไม่ได้ใช้ไม้ละทำให้เสียงมันอาจจะ ไม่เถื่อนเหมือนตอนใช้ไม้นั่นแหละเอาเป็นว่า มาถึงด่านท้ายๆแล้วมันน่าจะยากขึ้นแบบมากๆเลย แล้วก็ เป่าไม้แบบไม้ปกติไม่ไม่ใช้ไม้แบบที่แบบเอยซื้อมา ก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วเหตุผลที่ต้องถอดไม้ก็คือ แบตเครื่องจะหมด แล้วไม้มันต้องแล้วไม้มันใช้ เอยหัวเสียบ Type C ทำให้ เออถ้ากูใช้ไมค์กูจะชาร์จแบตไม่ได้ทำให้กูต้อง ใช้ไมค์โทรศัพท์นี่แหละ โอเค โอเค เรามาเล่นด่านรองสุดท้ายแล้วก็สุดท้ายกันดีกว่า ด่านดูง่ายจังวะเออ เป่าไมค์อันนี้มันไม่ดีเหมือนเป่าไมค์ไอ้ไมค์อันนั้นน่ะโอ้ไม่เถื่อนเท่าเลย อันนี้ตัวกระโดดกู พยายามจัดพยายพยายามจัดเลย และความทรมานที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ไอ้เหี้ย โอ้ด่านแม่งเล่นตายโคตรเยอะเลยให้ตายสี่ เอาเป็นว่า skip โห easy ไปน้องพอดีพี่แม่ง reflex วัยรุ่น ไอ้สัตว์ไอ้ easy ไม่จะยากเลยไม่จะยากเลยอะไรวะกระจอกหมาโอเค ด่าน สุดท้าย ความทรมานที่แท้จริงได้เริ่มต้นขึ้นแล้วพูดซะน่ากลัวเลยเหี้ยแค่เล่นเกมไม่ได้ไป เล่าเรื่องผีเจอผีที่ป่าช้าอะไร
It starts with
One thing, I don't know why, it doesn't even matter how.
โอ้ยประตูมิติกูจะได้ย้อนเวลากลับไปค่ะโอ้ยเฮียลืมไปดูซามูไรแจ็คมากเกินไปก็อย่างเงี้ยแหละเฮ้ยอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ บัลเลีย หัวเราะด้วยไอ้จอมมารเดี๋ยวเจอกูไอ้สัตว์เออ โอเค smoking ปึ้มปึ้มปึ้ม smoking ปึ้มเออเจอกันคลิปหน้า แค่นี้แหละ บ๊ายบาย The level devil.